ใส่ปากบูดนะนั่นล่ะเวลาเขาบีบมันสิปาดออกมันว่า
มันก็สิไปนู่นๆไปเนาะ
มันสิผมว่ามันสิอาศัยเมือกมันนะครับย่อย ขี้ดินดูดเข้าไปนะเมือกมันนะ
ขี้กระเดือนมันมีสองอายตนะ
เนาะ
หนึ่ง
เราก็ย่ายมึงดู
มีปาก
สองมีเลี้ยว
ขี้เดือนมีปากแล้วเนาะ
เออแต่ว่ามันเลี้ยงสิบ่มีขนาด
สอง มันมีสัมผัส
โอ้ไปแล้ว
แม่นบ่ สัมผัสนั่นคือหยัง มันมีร่างแม่นบ่ พอมันไปถึกแดดมันดิ้นบ่ แดดแห้งๆนี่ถึกแฟบมึงสินะสาดน้ำแฟบใส่มันซักดิ้นดิ้นดิ้นบ่
โอ้ยมันก็ดิ้นตัวมันอยาก โอ้ยก็สร้าง
ถึกยาขยาที่แห้งๆมันซักเล่นบ่ แดดก็คักมันอยู่ในแดดบ่ได้มันร้อนเวทนามันเกิดบ่ มันมีสองตัว
เอา ตัวหนึงมัน
อายตนะมันรับได้ มันก็มีดวงจิตข้างในนะ มันเกิดได้ยังไงมันเกิดเพราะโน้มไปยินดีในรสชาติของดินนั้น ความพอใจในรสของดิน
มันเลย
ดินใดที่มี แร่ธาตุหรืออาหารดีนัวๆภาษาบ้านเฮาแซ่บอะนะ ดินแซ่บมันก็โน้มไปยินดีในรสชาตินั้น
มันเลยเพาะขึ้นมาเองบ่
ฮะ
มันเพาะขึ้นมาเองบ่ได้ไข่บ่
มันก็ไข่นี่แหล้ว
โอ้ย
ไข่มันก็พอแต่ไปน้อยๆเนี่ย
ก็มันยินดีในขี้กระเดือนมันก็ต้องปฏิสนธิในไข่คือเขา
พวกนี้มันนั่นบ่มีตัวผู้ตัวแม่เด้เนาะแม่นบ่ครับ
จังหวะอันนี้ก็ได้บ่ได้เบิ่งเด้ออันนี้
มันก็มีแหล้วเนาะ
บ่มีเด้มันผมว่ามันเป็นตัวแม่เบิดเด้
ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ตัวที่ใหญ่ๆนั่นแหละ
เขาเจ้าเลี้ยงขายอยู่แล้วไอ้ที่
คน
มันก็เป็นธรรมะได้ไหมบ่เฮ็ดให้เฮาคิดว่า
ซุ่มเนี่ยซุ่มเนี่ยมัน บ่เซิงกันเด้
แม้แต่ขี้กระเดือนนี่มันคือไปเกิดได้ เกิดได้เพราะหยังเพราะอุปทานหรือว่า ติดในรสชาติของแผ่นดิน
ฮะ อีเบ้ว่ามันออกเป็นหมู่อยู่เด้ นี่
บ่
ยาม
ถึงเวลามันใกล้สิตายนี่คือมันออกลูกแล้วมันก็ตายซุมนี้
โอ้ยแม่นแบบนั้นเลยยามสิหนาวมันสิออกมาตายยามเฮาสิเกี่ยวข้าวอยู่นะ
อายุมันหน่อย มันสิบ่มีตัวผู้ตัวแม่นะมันสิมีแต่ตัวแม่ผมว่านะ
มันออกมาตายมันไข่แล้วมันออกมาตาย
มันสิไข่เอาในตัวมัน
มันเบิดอายุไข
อืม
แล้วก็สิเปลี่ยนเป็นตัวใหม่อีกอยู่ในพอในดิน น้อยสิเว้าในนี่แล้ว
พอเวลา มันเบื่อหน่ายจากรสชาตินั่นแหล้ว มื้อหนึ่ง มี กบมากิน ไม่ออก กบโดดมาคาบกึบโดด จิตดวงนั้นบันทึกทันทีเลยเวทนาที่ถือกิน บ่พอใจแห้งๆเลย จิตมันสิโน้มไปเลย โน้มปุ๊บ ไปเกิดเป็นกบทันทีเลยปฏิสนธิเป็นหวกเป็นกบขึ้นมา เพื่อจะมากินขี้กระเดือน จิตมันพัฒนาเลยไม่ออก มันบ่ได้เป็นแต่ขี้กระเดือนไปจนนั่นเลยจิตมันจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่า พอมาเป็นกบ กบปุ๊บ เต้นไปเต้นไปงูมากิน เบื่อหน่ายจากกบเลย จักชาติ 500 ชาติ 300 ชาติจังซี่นะ จนเบื่อหน่ายจากอัตภาพมันนะ เป็นงูปึ๊บ พอเป็นงูมีนกมากิน มันก็โน้มไปจังซั่น เบื่อหน่ายจากงูแล้วมีนกมากินก็เป็นนก เป็นนกแล้วก็มาเป็นหมูเป็นคนเป็นช้าง ช้างจะเป็นสัตว์ชาติสุดท้าย ก่อนที่จะได้เป็นมาเป็นมนุษย์ พัฒนามาเรื่อย พัฒนาเรื่อยๆ จนมาเป็นคนแมว
เราก็สิ
มาจั่งซี้แหล้ว
เรามาเรื่อยๆเนาะ
เฮามีบุญเก่าเด้ จึงได้มาจั่งซี้ พอได้เป็นคนแล้ว บ่ประมาทเด้บัดนี้ ให้ทานเด้บัดนี้ รักษาศีลภาวนา พู้นแล้วบัดนี้ ชั้นกามาวจร เทวดาหกชั้น ตามกำลังของสมาธิคือเราทำสมาธิภาวนาเข้าไป เก่งสมาธิ ได้สมาธิขึ้นพรหมโลก จิตบ่มี สายบ่มีหยัง จิตคือธาตุรู้ซื่อ พอเบิดจากกำลังสมาธิแล้ว ลงมาใหม่ มาเป็นคนใหม่ พอบ่ได้มีคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ประมาทนะ บ่มีไปคบหมู่บ่ดี เฮ็ดผิดอีกเด้ ไปหาอยากได้ของไผก็ไปปล้นเอา อยากฆ่าไผก็ฆ่า ผิดลูกผิดเมียเขา จิตก็ดิ่งลงสู่อบายสี่คือ ลงสู่นรกไปใส่กรรม จิตดวงนั้นมันก็พัฒนามาอีก มาเป็นขี้กระเดือน มาเป็นกบ มาเป็นงู มาเป็นสัตว์ เป็นหมู เป็นหมานี่แหละ พัฒนาขึ้นมาอีก เพราะว่าหยัง ตราบใดที่ยังมีความโลภ ความโกรธ ความหลงอยู่ มั่นใจเลยว่า ต้องเที่ยวเวียนว่ายเกิดในวัฏสงสาร ไปเรื่อย จนกว่าได้มาพบพ้อพระพุทธศาสนาแล้วก็มีตาดีหูดี มาได้ยินได้ฟังธรรมะ เอาใหม่อีกแล้วบัดนี้ ขึ้นไปอีก เทวดาก็ได้ จนกว่าที่จะบรรลุธรรมเนี่ย หรือว่ามีศิลปะในการดำเนินชีวิต ก็คือยังลงสู่กระแสนั่นที่จะเลือกเกิดได้ เลือกเกิดได้นี่ไม่ว่าพระโสดาบัน อยากเป็นพระราชาก็ได้ อยากเป็นมหาจักรพรรดิก็ได้ เลือกเกิดได้ สุดยอดแล้วนะ แต่ตราบใดที่เรายังบ่เข้าสู่กระแสนี่ มันเลือกเกิดบ่ได้แล้ว เพิ่นว่ากรรมคือการกระทำแม่นบ่ การกระทำใดเลยที่เรากระทำลงไปแล้วนึกขึ้นมาแล้วเสียใจ เพิ่นเรียกว่ากรรมบ่ดี การกระทำใดที่ทำไปแล้วเรามีความสุขนะ แช่มชื่นในหัวจิตหัวใจ เราก็ควรเฮ็ดดุๆ ถ้าสิ่งใดเฮ็ดไปแล้วลำบากใจ หรือว่ากรรมบ่ดี โดนๆ จึงเฮ็ดเอา ไปเฮ็ดดุ ถ้าเฮ็ดดุๆ จิตมันสิบันทึกเข้าไปเลย เพราะว่าหนึ่งคนนั่งแคร่ แล้วก็สองคนพาไป หลังชีวิตความตายมันก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะพาไป มันก็บ่ฮู้จักดอกจิตว่ามันบุญเป็นบาป เอาสมมุติเข้าไปเด้อ บุญมันก็ขึ้นสูงอะนะ สิ่งใดที่มันบ่ดีหรือว่าเป็นบาปมันก็ลงต่ำ ลงสู่อบาย เป็นกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ซึ่งกันและกัน ชักจูงกันมาฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีล แม่ออกก็คงจะไปดุเนาะวัดเนาะ ไปดุ ทำโค้งบ่แถวนี้ ไปทำโค้งเนาะ
ทำโค้งแน่อยู่วัดบ้านเนี่ย
ดีนะ ก็ดี เป็นผู้ที่บ่ประมาทในชีวิต เพราะว่าเป็นหยัง หลังชีวิตความตายไปแล้ว ประมาณ 20 นาที เจตสิกฝ่ายบุญฝ่ายบาปมันสิฟ้องให้นี่ สิ่งใดที่แฮงกว่าหรือว่ามันยกมือขึ้นก่อน เฮาต้องไปสิ่งนั้น บุญหลายมันยกมือขึ้น เฮาขอนำหน้าเด้อ เพิ่นว่า ที่อาจารย์สมภพเทศน์ว่า หาบุญซาบาปแม่นบ่ ใผเคยฟังเทศน์เพิ่นนี่ อาจารย์สมภพเพิ่นเทศน์อยู่ เพิ่นว่าบุญนำ บาปนำหน้าเพิ่น แล้วก็บุญอยู่นำหลัง มันเกิ่งกันนะกระสอบอะนะ ชีวิตหลังความตาย เจตสิกมันฟ้องฝ่ายบุญก่อน เฮาก็ต้องไปเสวยกรรม คือการกระทำมันเป็นบุญ ไปเป็นเทวดานี่ มันเป็นคนก็คือได้ให้ทานก็ร่ำรวย มีเงินมีทองจั่งซี้ แต่บาปมันก็รอได้เด้แม่ มันก็ท่าได้คือกัน ถ้าว่ากำลังบุญที่เราสะสมมานั้นมันอ่อนลง โตฝ่ายบาปมันสิฟ้องขึ้นทันทีเด้ เมื่อยแล้วบ่หมอ มันว่า เฮาสินำหน้าเด้อ เพิ่นว่าเด้
หาโทรศัพท์อยู่
ผู้ใดยำหมากก็เป็นสติดีเด้ ยายเฒ่าลาวยำหมากจั๊วะจั๊วะจั๊วะอยู่ มีสติดี เป็นสมาธิได้แม่ออก มีสติตำอยู่ตลอด ให้พิจารณา
สองนะ เลขมันที่โทรศัพท์ยาย หาซอย
เจ้าสิมาอยู่บ่ มาอยู่
คือของพี่เลย
ย่างไปเบิ่งดูหาเทื่อเด้อ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาไปสิเบิดแล้ว ก่อนน้ำเย็นแล้วค่ะ
ยายเฒ่าว่าน้ำเย็น เออ มันฮ้อนแต่กายดอก ใจอย่าร้อน อยู่เทิงภูอากาศเย็นๆ แม่แม่ออกเลย บ่ได้คืออยู่ข้างล่าง อากาศเย็นสบาย มาอยู่นี่
สองอันเอา
ครูบาอาจารย์เพิ่นจะให้พูดแต่เรื่อง ผู้ตาบอดหูหนวกได้แม่ สนทนากับแม่ออกให้แม่ออกนี่มีคำถามในหัวจิตหัวใจ ถ้าเฮาตาบอดหูหนวกเมื่อได้เกิดนี่เฮาสิรู้จักชื่อเจ้าของบ่ แม่ออกสิรู้จักชื่อเจ้าของอยู่บ่ ฮะ บ่ฮู้ บ่ฮู้นี่ สิรู้จักบ่ว่านี่เพศชาย สิรู้จักบ่นี่เป็นผู้ชาย รู้จักบ่ ฮะ หุ้ย คำมึงเอา ไม่ออกว่าก็สิฮู้ตัวคำมึงเอา ไม่ออกจะรู้ได้ไหมว่าผู้ชาย ในเมื่อตาบอดหูหนวกมาแต่เกิด ฮะ ภาษาสมมุติมันเข้าไปได้แล้วไม่ออก โยมแม่คิดเบิ่งดูคิดเบิ่งนำเด้ ภาษาสมมุติ จะยัดเข้าไปทั้งหูทั้งตา เพศชายเพศหญิง มันบ่มีเพศเด้แน่ ก็เหมือนกับ สมมุติเด้ สมมุติว่าแม่ออกนี่ตาบอดหูหนวกมาแต่เกิดเด้
นั่นล่ะขาน้อยมืดเลย
แล้วก็เด้
ไปตักน้ำน่ะแม่เพิ่นไปตักในสางเอาก็กอกตักนั่นล่ะ ได้เสยได้นั่นตาบอดแต่เกิดได้นั่น
เราอาจจะหูบ่หนวกก็ได้
จักแล้วเราจังได
นั่น สมมุติมันเข้าได้อยู่ทั้งหู ย่างไปนี่เด้อ
มันก็ค่อยสิ้นละวะ
อันเจ้ากินคือน้ำเด้อ
เขาเจ้ามาแต่น้อยนะเขาเจ้าเคยอยู่ตรงนั้น
สัมผัสได้
มันก็เลยตรง
ย่างไป
บ่ได้
จังสิฮอด
สมมุติภาษาเข้าไปบ่ได้แม้แต่ภาษาที่พูดนี่ก็พูดกันบ่รู้เรื่อง
เพราะว่าเราเบิ่งเงินนี่เราสิ
เอาเว้าตรงๆเลยซะไป
เพราะว่าตาบอดไม่สอบ
คันหูหนวกตาบอดเนี่ยคือเจ้าของอยู่ผู้เดียวในโลกนี้เจ้าของนั่งอยู่ผู้เดียว
จิตมันนี่มีเวทนาสามตัว
ฮะมันอาศัยการสัมผัสซื่อๆนะ
ถ้าเราเบิ่งเงินเราสิจับอันส่วนมันแล้วก็รู้
แต่
มัน
เบิ่งมาเราสิเว้าเลยใบนั่นรู้แล้วใบว่า
ว่ามันบ่ได้ยิน
บ่ถือได้บ่ถือ
นั่นล่ะเงินเงินเหรียญ5เหรียญบาทก็รู้จัก
มันเป็นอันนั้นมันเข้าใจ
อันนั้นหูเขาบ่หนวก
หูบ่หนวกเด้โยมแม่
ว่าตาบอดซื่อๆอันนี้เว้า
แต่ว่าอายตนะสองตัวนี่ถ้ามันบอดมาตั้งแต่เกิด สมมุตินี่มันจะเข้าไปบ่ได้ดอก โยมแม่คิดเบิ่งดีๆ
เพิ่นสิเอาลิ้นสัมผัสก็มีบางคนเอาลิ้นสัมผัสกับดมกลิ่น
เขาจะรู้จักได้ยังไงว่าเงินนี่เงินเหรียญห้า
เอา
เขาจะฮู้ไหนแบงค์นี่แบงค์ซาว แบงค์50แบงค์ร้อย
ทำจังไดตาเดียวบ่เห็น
เห็นอยู่ที่หนองบัวลำภูนี่เห็น
มันบ่เห็นหูเขาบ่หนวกอันนั้นน่ะ
หูบ่หนวกซื่อ
เพิ่นสิค้ำ
หูบ่หนวกก็ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่
ฮะ
ช่วยเหลือตัวเองได้บ่
คนสิค้ำเอา
บ่แม่น
เด้
ความหมายก็คือว่าคนหูหนวกตาบอดนี่ภาษาทางธรรมเฮานี่
เอามือค้ำน่ะ เป็นผ้าขาวผ้าสีก็เอาอันดำลง
โอ้
ภาษาทางธรรมะเฮานี่คนหูหนวกตาบอดนี่
เข้าใจ
ให้สมมุติว่ามันสิบ่ฮู้จักหยังเอา สิฮู้จักจังได๋ฮู้จักแต่การสัมผัสล่ะเฮาเอาอันนี้คือผมหูหนวกตาบอดเนี่ยผมไปจับผมสิฮู้ได้จังได๋ว่าสายไฟนี่เอา
โอ้
ไผสิมาบอกผมบ่ว่าผมบ่ได้ยินอันนี้ว่าสายไฟผมบ่ได้ยินเด้
โอ
มัน้เฮาบ่ฮู้จักแล้วเฮาบ่ฮู้จักนะความหมายนั่น
สัมผัส สัมผัสมือเอาหนนะ
ศูนย์สิฮู้จังไดว่าเงิน
เงินคือกันใบร้อยก็ฮู้จักใบซาวก็ฮู้จัก
สิฮู้จักจังไดก็ยังว่าเฮาบ่ได้ยิน
อืม
เห็นแล้วได้เห็นกับตาแล้วนี่ก็เรียกว่าสัมผัสมือเอากับ
เฮาน่ะมันบ่ได้ยินหูมันบ่ได้ยินมันสิบ่สามารถที่สิแบ่งออกได้ว่านี่คือเงิน
ดมกลิ่นเอา พ่อใหญ่คำผ้านี่
นี่คือสายไฟเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนรู้
ไปจับน้ำ หางกระปุไปจับ
เฮาบ่ได้ถือเขาอันพ่อแม่เฮาป้อนความทรงจำเฮาไปนะ
ตาหูบอดมันจับน้ำมันก็ได้แล้วเอามือ
อย่างแท้นี่ก็คือว่าอาศัยว่าการสัมผัส เฮาบ่ฮู้ซ้ำว่า อันนั้นน้ำอันนี้หยังเฮาบ่ฮู้จักเด้ เพราะว่าหูเฮาหนวก
มันสิ้น
ตาก็บอด
เฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิ้นเอง
แล้วอาจารย์ว่าในไหนจะสรุปเบิ่งดู
เอ้าพ่อกุ้งก็เว้าถูกอยู่เด้ล่ะ
เฮาสิบ่ฮู้จักหยังเลย
เอาก็ ขน้อยก็ยังมองสัมผัสปลายมันก็ชุดลงมาโอ้เงินใบนี้เนาะก็คืออยู่
มันบ่แม่นอันนั้นคือหูเขาบ่หนวก
เดี๋ยวหนวกก็ยังเอาเนาะคำ
สมมุติเขาเข้าได้เด้
บ่หนวก
เราขอทาน
อืม
กะสร้าง
ในทางนั้น
ใบร้อยมันก็ยาวกว่า
ก็บ่ได้ถามว่าตาหูหนวกบ่ก็บ่ได้เว้านะลูก
ใบซาวจังซี่นะ
อันพวกที่เขาอาศัยการเรียนรู้หนึ่ง เขาสามารถเรียนหนังสือได้คือเขาอาศัยการจำหรือการค้ำตัวเลขคือเขามันสินูนเพราะว่าเขาถูกสั่งมาถูกสั่งจากหูนี่ กะว่ากอไก่มันสินูนแบบนี้เด้อนี่
ภาษาไทยแก้ว
นูนแบบนี้ใบเศร้าเนี่ยเขามาแทกกันมันสิอยู่ประมาณซ้ำนี่เขาสิมีขอวัดของเขาอยู่ในนิ้วมือเขานี่
โอ้อันเขาเรียนแล้วล่ะ
ใบร้อยมันต้องยาวเลื่อนกันซ้ำนี่เขาก็เลยฮู้ เหรียญมันสิน้ำหนักซ้ำใดเหรียญหาซ้ำใดเขาสิฝึกการสัมผัส
สัมผัสในมือเขา ตา ไว้
แต่หูเขาได้ยินเพราะว่าเขาบอกได้สั่น คือพระราหูบ้านผมนี่เอาหูมันหนวกมันคือบอกกับเขาได้
อืม
มันอาศัยการจำกับตานี่
มันแนมปากมันแนม
อืม
จังสีนะความหมายนะ
ปาก มันแนมปากเฮา
แต่อันนี้เขาหูหนวกตาบอดล่ะ เขาสิหูได้จังไดว่าอันนี้เสา
อืม
อันนี้สายไฟเอามันก็ค้ำไปค้ำไปก็อิหยังแล้ว
ไป
แม่นบ่ล่ะ
เว้าโดนระบบมันถือไม้กระเท่าไปมันก็เคาะเคาะมันโคไป
มันสิฮู้จักจังไดว่าไม้กันเท่ามันสิเอามาแตะไสไม้กันเท่านั่น
เคาะเคาะที่นี่มันก็ไปทางนี้ อ้าวมันโผล่มันถือตีนมันบึ้บมันก็ลงไป
หลายคนก็เว้าคือไม่ออกนี่ล่ะ
หลาย
อันนี้แล้วเขา
เขาก็เว้าจังซี่ล่ะ
แม่ผมก็เว้าคือเจ้านั่นล่ะ
ย่างไปอีกเนาะมันเตาะขามันก็สิลุกยุกเอาแล้วก็เคาะไป
แต่ว่าคันความ เป็นจริงได้ไม่ออก ความเป็นจริงอีหลีเด้นี่
เอาต้นตอนก่อนเด้จังเอามือค้ำ
ความเป็นจริงได้อันนี้เขาเว้านี่
สมมุตินี่มันจะยัดเข้าไปบ่ได้
เอ้า มันเข้าไปบ่
เนาะ
มันยัดเข้าไปบ่ได้
ได้
เข้าไปไส
ยัดเข้าไปในหูในตา
มันบ่ได้เป็นแนวนั้นผู้ขากับลูกเนาะลูกไผไผก็เลี้ยงแม่นบ่บัดมันจะ
หูเขาได้ยินอันนั้นน่ะ
<laughs> มันก็ตูนตับนี่มันก็ยุบหาแล้วบัดนี้มันก็ค้ำไปตอก มันบ่แม่น <laughs> ข้างนี้เป็นอันนี้ก็น้อยว่า
ว่าสิว่านั่น ว่าเพิ่นเป็นอันนั้นคนถือ
ข้อยก็ได้ผัวใบ้เด้
สัมผัสได้ ว่าเพิ่น
แม่นอยู่แต่ว่าอายตนะสองตัวนี่สมมุติมันจะเข้าไปเด้ ถ้าว่าเงิน20 บาทเขาฮู้จักสมมุติเขาเข้าไปได้อยู่ นี่เด้อเงิน20 บาทเป็นลักษณะจังซั่นจังซี่
มันก็หูหนวกคือกันแต่มันบ่ได้ตาบอด
ไปตักน้ำได้เด้อย่างค่ำๆๆไปแล้วก็ไปตักน้ำเขาฮู้ภาษาสมมุติเพราะว่านั่นคือน้ำ
เขาก็ฟังกันอยู่นี่ จ้า
เขาฮู้ภาษาสมมุติว่านี่คือเงิน เพราะว่าอายตนะของเขาแม้ตาเขาบอดหูเขาก็ยังได้ยิน
นี่หนวกเบิด
อันนี้หนวกทั้งสอง
พ่อแม่เขาเจ้าก็ใส่พ่วงนั่นเขาเจ้าออกมา
ใส่บ่ได้ แม้แต่ภาษาที่พูดกันเขาก็บ่รู้เรื่อง
เขาก็บ่ได้ยิน
บ่เอาสมองใส่หัวคิดเอา
ใส่หัวคิดก็ได้แต่ว่าเขาบ่ได้ยินก็ยังว่าผู้ใดสิไปสอนเขาเดี๋ยวนี้เอา
ก็ให้ไม่ออกนี่ล่ะคิดนะ เราเรียกว่าสนทนากันเพื่อความเข้าใจ
ไม่ออก
ถ้าว่าจะฟังอาตมาเว้าซื่อ
เขาก็คิดว่าเออลูกเราว่ะ
โยมก็บ่เข้าใจดอก เฮาก็ต้องอาศัยที่ว่าการสนทนากัน
มันคิดบ่ได้มันบ่รู้จัก
ถ้าเว้าจั่งซี้เว้าไปเรื่อยๆแล้วเขาคนเฮาคิดนี่มันก็ ไปเรื่อยๆเว้าสนทนาธรรมก็ม่วนนี่
ยังฝึกอยู่ค่ะนะ
โอ้ยบ่ฝึกดอกอย่าไปประมาทตัวเอง ถ้าเฮาประมาทตัวเอง
เอ้า
อนาคตนี่มีแต่ผู้จะประมาทเฮาเพราะว่าเฮายังดูถูกตัวเจ้าของเด้
ผู้ขาว่าตีนไปทุบไม้ก็บ่แม่นก็ว่าเนาะ มันคำตอบนะ
อย่าไปดูถูกตัวเอง
คนเป็นนักเรียนเลยแม่นบ่ไอ้กุ้ง
ศักยภาพมนุษย์นี่ บ่มีผู้ใดสามารถจะมา บอกง่ายการสร้างบารมีตบะบุญ แม้แต่เทพเทวดาพรหมก็บ่สามารถที่จะ มาขัดขวางเฮาได้
เขาเจ้าว่า
เฮาอย่าไปดูถูกตัวเจ้าของที่ไม่ออกนี่ให้พิจารณาไปนี้
ยายน่ะเอา
ที่มาเว้ามา
เขาตาบอด
พูดจาให้ฟังเนี่ยคือเพื่อ
เรา ผู้อันเสียแล้วเรา
มาเว้าให้โยมทั้งหลาย
เขาบ่ได้ตาบอด
ได้คิดนะ
เออเขา
คิด
ได้อยู่
แล้วก็พิจารณาไตร่ตรองไปนำ ถ้าว่าถ้าค้านขึ้นมาโอ้ยนี่เงิน20 บาทเพิ่นก็ยังฮู้จักอยู่น้ำเพิ่นก็ยังฮู้จักอยู่ถ้าว่าเพิ่นรู้จักนั่นภาษาสมมุติมันยัดเข้าได้อยู่ทางหนึ่ง ลางคนก็ตาบอด
อ
ซื่อๆหูก็ใช้ได้
อกมาแต่น้อย
บัดนี้
ลางคนก็ตาดีหูบ่ได้
คันแน่ว่าน้ำให้กินมันก็สิ
หูนี่ดับไป
<laughs> น้ำมันก็ไปตัว
สมมุติมันยัดเข้าได้นะ
เออจังยังจังยังแล้วว่าเพิ่นอันกี่กระดักกระเดือนบ่มีตาแล้วมันยังไปหากิน
เลี้ยง
จูบข้ามฟ้าเลยแหละหน่อยนี่แม่นบอก
ชีวิตมันได้อยู่เนาะ เลี้ยงชีวิตมันได้
คนมันก็ต้องตีไปคือกันกับกี่กระเดือนนั่นล่ะ
ทิ้งได้ เอากับไฟมาขีดที่มันถูกออกแล้วเด้มันยังมีเวทนาอยู่
คนคือกันไฟใหม่มันก็หลงหนีมันบ่แม่น
ให้อาหารแซ่บๆให้มันกินนี่
มันแม่นอยู่ แต่มันสิบ่ฮู้ว่าไฟ
มันก็มักได้ไม่ออก
เอาบ่ฮู้ว่าไฟมันกระดาษมันกระทบ
มันถกอยู่เพราะว่ามันสัมผัสได้
จ้ะ
เพราะว่าหยัง
เพราะว่ามันสัมผัสได้
อายตนะสองโตถูกตัดไปสมมุติภาษาเข้าไปบ่ได้ก็จริง แต่รสชาติมันยังมีอยู่ มันยังมีทั้งปากอยู่
หนึ่งขี้เดียนนำ
โอ้ยกระเดือกกระเดือน
ถ้าบ่ให้มันกินมันตายในร่างกายนี่แม่นบ่ มันยังมีรสชาติอยู่ มันยังมีกลิ่นหอมๆถ้าเอาของมันเหม็นคือยังของปฏิกูลจังซี่ไปใส่ดังมันนี่ ดูเด้แม่นบ่ถ้าเอาของหอมๆไปให้มันนี่
น้อยก็ว่าจังซั่นเบื้อมันไปตามภาษามันก็
ยินดีหั่นนะ
มันก็ดิ้นหนีคือเก่า
มันยินดี กลิ่นหอมๆถ้าเอาของขมๆไปให้มันกินนี่ มันก็แอะออกซื่อๆแต่มันบ่ฮู้จักได้ว่าขม
โอ้ยมันเขาสัมผัสซะก่อนขน่อย
เอามันก็มีสัมผัสอยู่มันมีอายตนะอยู่ทั้งดังทั้งปาก ทั้งสัมผัส ก็เหมือนที่ว่ามีแม่หญิงคนหนึ่งตาบอดหูหนวกมาแต่เกิดนี่แม่ออก
แต่นมเม็ดมันก็ต้องเอาลงสมทุเรศแล้วมันเม็ดมันก็บ่เอา
เลี้ยงขึ้นมา จนเป็นสาว แล้วก็ถือ ผู้เลี้ยงนี่มาข่มขืน พอข่มขืนไปแล้วตั้งท้องขึ้นแล้ว ออกลูกขึ้นมาเป็นผู้ชาย
บ่ได้ตาบอด
เลี้ยงจนใหญ่แล้ว
บ่ได้ตาบอด
เพราะว่าเวทนาทางสัมผัสครั้งเป็นสาวนั้น ถูกพ่อนั้นข่มขืน จิตมันไปยินดีในสัมผัสนั้น ในกามตัวมันยินดีอยู่ เวทนานะเขาเรียกว่าเวทนา มันยินดีในเวทนาตัวนั้น
เวทนาสงสาร
พอลูกใหญ่ขึ้นมา มันก็ค้ำไปมันเห็นรูปร่างลักษณะมันจำได้บ่ภาษาบ้านๆเนาะ มันก็นอนกับลูก นอนกับลูก พอยินดีในเวทนา มันก็บ่ได้รู้ได้ว่าลูก สิรู้จักว่าลูกบ่
ว่ามันนุ่มมันสิมันคงจะลูกมันตัวกินข้ามมันก็ตัวน้อยกว่าน้อง
ฮะก็คือไม่ออกเว้านี่แหล้ว ก็สิรู้จักว่าคำเบิ่งว่าเพศชายเพศหญิงแม่นบ่
ลูกเนาะนี่เลี้ยงออกมาจากมันกินเลือดเนื้อเฮานะอาจารย์นุ่งว่าสิ ลูกก็กินพ่อก็กินลูกก็มันบ่แม่นสิเป็นอันเดียวกันก็แม่บ่ขนาด
ก็ง่ายๆนึงได้ล่ะง่ายๆนึงได้เพราะว่ามันก็ออกมันคลอดออกจากตัวมันแล้วแล้ว
ก็ง่ายๆ มันคลอดออกจากเฮานี่เฮาก็ต้องว่ากินลูกเฮานี่
มันก็รู้สึกว่าลูกมันออกไปแม่นบ่
มันกินนมเฮา
ลูก
มันก็เป็นกินเฮาแม่นบ่ลูกน่ะ
รู้สึกมันออกไป มันต้อง
บ่แม่นสิไปชมตู่อยู่หั่นมันบ่แม่น
เฮ้ยโยมไม่ออกก็ยังว่าบ่รู้จักลูกอยู่ว่าสมมุติมันเข้าไปบ่ได้
ไปในหูเพิ่นว่า
สิรู้จักจั่งใดเขาออกลูกนี่เป็นผู้ชาย
เอากูก็แม่ก็บ่ได้
สิฮู้จั่งใดเพราะว่าแม่ก็หูหนวกตาบอด
เอา ฮู้ว่าไปนี้แล้วก็มากินนมนี่มันสัมผัสกับแม่มัน
ว่ามันคลอดออกไปอยู่
มันโอ้ย
มันบ่แม่นที่ว่าลูกจะม เชิงแม่แม่จะเชิงลูกแม่อยู่บ่
บ่แม่น บ่แม่น มันบ่แม่น
เขาเว้าเรื่องธรรม
เอา
เว้าเรื่องให้พิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองอะนะ
เอาผู้ข้าก็พิจารณาอยู่
ว่าจิตนี่ มันคือธาตุรู้ซื่อเพิ่นว่าจิตบ่มีเพศชายเพศหญิงเด้แม่
จ้ะ
มันมักในอัตภาพใดมันก็ยินดี หนูมันแล่นไปก็มักในหางมันเด้
โอ้มันก็เป็นไปจังได
เอา
มันบ่แม่นคำตอบเฮาเลย
คนละอย่างคนละอย่างแล้ว
เอา
มันคนละอย่างเด้ทีนี้
คนละอย่างจังได
มันไปเบิ่งหางผู้ใด
เอาก็เหมือนจิตที่มันยินดีได้ไหมอ๋อ้
โอ มันดีในการสะสมมันบ่รู้จังได
ยินดีในเวทนานั่นนะ
เออ
มันจะคล้ายๆเป็นแก่นๆจังซี่
ในสัมผัส ในอาหารรสชาติที่ดีๆในกลิ่นที่หอมๆมันไปเกิดได้จิตของคนนี่มีสุขเวทนา ทุกขเวทนา
จ้ะ
แล้วอุเบกขาก็อยู่ซื่อๆเอาเข้าให้กินมันอิ่ม มันก็อยู่ซื่อๆอยู่พอมือใหม่มามันหิว
มันก็อยากคือเก่า
มันก็เกิดทุกขเวทนาแล้วบัดนี้
เออ
กินเข้าไปแล้วมันอิ่มก็อยู่ซื่อๆอีก เจ็บท้องอยากเข้าห้องน้ำบ่ฮู้จักในห้องน้ำ แม่นบ่
เออก็เงือกลาดเลื่อนธรรมดาแล้ว
มันก็มืดไปเบิดนั่นแหล้วจักไปสิเห็นไผนี่แหล้ว
แล้วคนตาบอด
เขาก็จากว่ามันบ่เข้าสมองนี่นะมันเป็นคนบ่มันบ่แม่นคนแท้มันก็บ่แม่นแมวหรอกวะ เรียกว่าคนแท้สมองมัน วูบวาบวูบวาบมันจะแม่นคนแมวมันก็ได้นะ
ที่เว้าให้ฟังนี่ ก็คือจิตนั่นมันบ่มีเพศชายเพศหญิง มันคือธาตุรู้ซื่อๆพอมันได้อัตภาพใดมันก็มักสิ่งนั้น
บ่
เหมือนขี้กระเดือนที่มันมักรสชาติมันก็ต้องโน้มไปเกิดได้ มนุษย์คือกัน
โอ้
มนุษย์ก็เป็นสรรพสัตว์เป็นสัตว์คือกัน
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ มันหาใช้มนุษย์เลยอันนี้ก็ได้เนาะบ่แม่นสัตว์กินกระเดือก
เอา มนุษย์ก็อย่าต่างหยังจากสัตว์ถ้ามนุษย์บ่มีศีลมีธรรมกับมนุษย์สเปโต
จ้ะ
มนุษย์ที่ว่ามีโตเป็นคนจิตใจที่มีแต่ความโลภนะแม่ว่า
ท่านเขาก็บ่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ จ้ะ
มนุษย์สัตว์เตระฉานโนมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเสพสมกันเหมือนสัตว์นะ ฆ่าได้
เอาอีกบ่
ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ จิตใจเขาเหมือนสัตว์ร่างกายเขาเป็นมนุษย์อยู่ แต่ว่าจิตใจเขามันเป็นสัตว์มนุษย์นี่ก็คือ ต้องมีศีลมีธรรม
จ้ะ มีสมองอยู่เขาเจ้าก็ฆ่ากัน
เรียกว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ
แม่อยู่ จ้ะ
พิจารณาได้คุยกันนะ
จ้ะ
โอ้พิจารณาเพิ่นว่ารู้จักอยู่เพราะว่าโยมเห็นเพราะว่าเห็นในสังคมทุกมื้อนี่ก็คือ
เออบ่จักพ่อจักแม่อยู่
เขา ตาเขาบอดเขาคือรู้จักเงินเช้าขึ้นหานะ
จ้ะ
ถ้าความเป็นจริงเนี่ยคิดพิจารณาจริงๆว่า บ่สามารถที่ยัดภาษาสมมุติที่พูดคุยกัน เข้าไปได้
อันคิดว่าอยู่นี่บอดแล้วสิทึบเบิดแม่นบ่
เอ้า
หูหนวกกับพี่ตังก็บ่เห็นหยังเลย
บ่เห็นมันหาเอากับไฟมาขีดมันนี่มันหุบออกเลยเด้ผลักออกเลยเด้
โอ้ยมันก็ฮู้จักฮ้อนนั่นเบิดผู้ขายจังว่ามันฮ้อนบ่ได้มันบ่จักอยู่
มันบ่ฮู้จักดอกว่าฮ้อนนั่น
มันบ่รู้จักเนาะ
มันบ่ฮู้จักดอก เพราะว่าภาษาสมมุตินี่เข้าไปบ่ได้ความร้อนมันบ่ฮู้จักดอกแต่ว่าเวทนาน่ะมันผลักออกมันบ่ยินดีอะนะ
คือขี้ไก่เดียนกับหงนี่นะ
มันเกิดความทุกข์
จ้ะ
คือขี้ไก่เดียน
ทุกข์ในการสัมผัสนะ ถ้าฝนตกนี่ไปตากไว้ในฝนนี่มันก็บ่ฮู้ได้ว่าฝนแต่มันหนาวแม่นบ่
โอ้
มันมีเวทนาอยู่ในหั่น จึงว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขา กินข้าวอิ่มแล้วก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่มีหยัง
บ่มีกระจิตกระใจเลยมันบอก
เอ้ามันก็เข้าไปอุเบกขานี่แหล้วมันบ่ได้มีความยึดมั่นถือมั่นเพราะตาดีหูดีนี่ล่ะเฮามีความยึดมั่นถือมั่นแม่นบ่
แต่ว่าคน แต่ว่าบ่เป็นคือกัน แม่นบ่แต่ว่าบ่เป็นคือกันนะที่คนเว้านี่
แม่นบ่แม่จอย เฮามีความยึดมั่นว่านี่เด้อลูกเฮาแม่นบ่ ตาเฮาเห็นแม่นอยู่บ่ นี่ลูกเฮา นี่เป็นแม่ยิง นี่ลูกเฮาเป็นแม่ยิง น่ะเพราะมันเห็นตา
อันนี้เขาก็สัมผัสมือคือกันบ่อนก็ได้โอ้ลูกเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้ชาย
ลูกไส ยังว่ามันบ่ฮู้จักบ่
เอากระดูกกระเดอยู่เนาะเขาได้ลูกว่ะ
จังว่าบอดทั้งตาทั้งหู
มันบ่เห็นตุ๊กตา
บอดทั้งตาและก็หู สมมุติมันเข้าไปบ่ได้
อันนี้มืดตื้อๆได้เนี่ย ตาก็บอดหูก็บอดมันสิมืดตื้อๆเลย
ที่อาจารย์คือบ่เว้ากับคนตาบอดที่ว่าฟันก็มืดนั่นบ่หูเขาบ่ได้หนวกเด้
ซี่เสียง
แม่นอยู่บ่เขาไปขายลอตเตอรี่เขาฮู้จักเบิดหลาเงินน่ะฮู้จักเบิดเขาฝึกมา
จัก
หูเขาบ่ได้หนวก
หูบ่ได้หนวก
ซุมนี้มันสิมีโรงเรียนสอน
มีโรงเรียนสอน
โรงเรียนสอนคนหูหนวกตาบอด
ลักลอตเตอรี่ไปก็ยังหูจัก
ฮู้จักเพราะสมมุติมันเข้าไปได้อยู่ทางหู ถ้าอายตนะสองตัวนี่ตัดไปบ่มีทางจะรู้ภาษาที่เว้ากันภาษาลาวภาษาไทยอีสานภาษาใดๆก็อย่าเว้าบ่ได้ อยู่หั่น บ่มีภาษา เจ้ายัดเข้าไปได้จั่งใดกอไก่กอกา A B C ภาษาเขมรมันยัดเข้าไปบ่ได้
ยัดบ่ได้เด้ปู่เอ้ย
ฮะ
ปู่เองมาใบนี่ก็ยัดเข้าไปบ่ได้เด้มันเว้าบ่เป็น